ตามเรื่อง ผมเคยมีตังค์
อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยแจ็ค ดั้มซิ่ง เอาวันนี้พามาดูหน้างานครับหน้างานใหม่งานเพลงครับ ประมาณเจ็ดร้อยเที่ยว แปดร้อยเที่ยวนี่เลยครับ งานเพลง ตอนนี้ก็ย้ายแมคโครมาครับ ย้ายแมคโครมา ขุดตอครับเคลียร์ลิง เคลียร์ลิงที่เทเนาะ เอา นี่ครับ ร้าน ร้านอะไรเนาะ เจ้าของ นี่ครับจานกบขุดตออยู่ครับตอนนี้ เป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับนี่ ร้านวัสดุก่อสร้างครับถมที่ นี่จานกบกำลังขุดตอครับเคลียร์ลิงเอาตอ ตอออก พามาดูจานกบขุดตอครับ เอา ตอนนี้รถเคนก็ยกเสาออกครับ ยกเสาออก จะเอาท่อมาวางไว้ตรงนี้ครับ ท่อ เอา รถเคนยกเสาครับ จะเอาท่อที่กองนั้นนะครับมาวางไว้ตรงเสาตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะถมข้างล่างครับจะถมที่ข้างล่างนี่นะครับ พื้นที่ ประมาณ เจถามว่าประมาณกี่เที่ยว ห้าร้อยเที่ยวไม่อยู่ครับนี่ น่าจะประมาณเจ็ดแปดร้อยเที่ยวครับงาน ดูครับนี่จานกบขุดโต แต่ละโตครับเป็นโตโบราณทั้งนั้นเลยโตยูคานี่ ฟาดพี่น้องเอ้ยเบิ้งหลุมไหม โอ้ ต้องขุดรอบเลยครับนี่ไม่งั้นไม่ขยับครับ ตอนนี้ฟันแมคโครก็หักไปแล้วครับสองซี่ <laughs> หลอแล้วครับฟันหลอ เดาไม่มีผิดครับคุยกันไว้เมื่อเย็นว่าถ้าย้ายมาขุดโตน่าจะฟันหักครับ เรียบร้อยแล้วครับฟัน จานกบ <laughs> ฟันหลอครับฟันหลอ น่าจะน่าจะไม่เหลือครับน่าจะหักหมดเลยครับกว่าจะขุดหมดโตนี่ บรรยากาศรวมๆครับ โอ้ จานกบสู้กับโตนไม่ใช่ธรรมดาเด้น โตใหญ่มากเลยครับพี่น้องนี่ กี่รอบเลยบ่ <laughs> จานกบว่าต้องขุดรอบครับ ขยับรถหาตำแหน่งก่อนเนาะ ไม่ขยับเลยครับพี่น้อง นี่ โตอยู่คาแบบไหนดอกนี่ น่าจะหลายปีครับ น่าจะเป็นสิบปีครับนี่โต จานกบขุดรอบเลยครับ <laughs> ตอนนี้ขนออกไม่ได้ครับนี่เจ้าของว่าให้โกงไว้ นั่นแหละครับข้างๆรถ รถเคนนี่แหละครับ เนื่องจากโตขนาดใหญ่เกินไปครับรถดำ ทีมงานไม่สามารถขนได้ครับ ถ้าขนรับรอง กระบะกระเบิบ พังหมดครับ โตขนาดนี้ ฝาคุงฝาข้างเบี้ยวหมดแน่นอน เราก็ ไม่รับขนครับ ก็เลย ให้เจ้าของ ขอถามเจ้าของครับให้เจ้าของเอากองไว้อยู่พื้นที่ตัวเองก่อน เนื่องจากไม่สามารถขนได้ เราก็ขนตามกำลังรถครับ ตามสภาพครับ ถ้าใหญ่เกินไปเกินขนาดรถ ใส่ไม่ได้เลยนะครับนี่ใหญ่กว่ากระบะรถอีกครับนี่ ดูจากจานกบขุดรอบนะครับนี่ เป็นหลุมเลยครับหลุมขนาดใหญ่เลย ถ้าใส่รถน่าจะไม่เหลือครับรถดำ กระบะใหม่ๆบุบหมดครับ <laughs> รถใหม่รถเก่าก็เหมือนกันครับใส่ไปบุบหักหมดแน่นอน ถ้าเป็นตอเล็กๆเล็กๆเท่าไหนเนาะ ตอเล็กเท่าโอ่งไม่เท่าไหร่ครับโอ่งมังกรนี่พอขนได้เนาะ แต่นี่ ถ้าเปรียบเทียบนี่น่าจะเป็นโอ่งขาวครับนี่ ใหญ่มากครับ ไม่ใช่โอ่งมังกรหรอก <laughs> เอา จานกบจะทำยังไงโต ขยับไหม ไม่ขยับครับ โอ้ โอ้โหโอ้ ดึงรถลงเลยครับ <laughs> โตไม่ขยับครับแต่รถสไลด์ครับนี่ โอ้ โอ้ ตูดกระดกเลยพี่น้อง นี่แหละครับ โอ้ จานกบสู้กับโตครับวันนี้ โอ้ กระดุกเลยครับ <laughs> เนื่องจากแมคโคร แมคโครเล็กเนาะครับมัน เจอตอใหญ่ก็ลำบากหน่อยครับ ต้องใช้เวลาครับ ถ้าเป็นรถใหญ่มันก็จะ คล่องคล่องกว่านี้ครับเพราะว่า รถใหญ่เนาะ มันก็ยังดีกว่ารถเล็กอะครับ <laughs> รถเล็กมาเจอตอใหญ่มันก็ ต้องใช้เวลาอย่างว่าครับ เนื่องจากกำลังของรถมัน มันแรงไม่พอครับ วันนี้ก็น่าจะเคลียร์ลิงทั้งวันครับทำชั่วโมง เคลียร์ลิงเป็นชั่วโมงครับ ทีมงานรถดำน่าจะวันนี้น่าจะจอดครับทีมงานพักผ่อนหนึ่งวันครับ เท่าแก่ก็เดินทางกลับมาจาก กรุงเทพแล้วครับส่งลูกชายเรียบร้อย น่าจะเย็นนี้ เข้ามาพบปะทีมงานครับ เท่าแก่ขอพักผ่อนก่อนครับวันนี้น่าจะ นั่งทำบัญชีให้ลูกน้องครับอยู่บ้าน บอกว่าตอนเย็นเดี๋ยวมาครับตอนเย็นเดี๋ยวเท่าแก่เข้ามา โอ้ ไม่โอครับพี่น้อง ดูครับ ขุดลึกมากครับนี่ ยังไม่ทำให้โตขยับได้เลย โตใหญ่มากครับ นี่ครับ โอ้ ขุดเป็นหลุมเลย โอ้ เจองานเข้าแล้วครับ พี ซี เจ็ดสิบ เจอกระดูกแล้วครับงานนี้
มันบอกไง
เจอบอกไง เจอโตบอกไง
ใส่หัวเลยครับ
จานกบใส่หัวแล้วครับโอ้ ดูขุดอย่างลึกเลยเนาะโตไม่ขยับจากนิดเนาะ โอ้คนขับใส่หัวแล้วครับ โอ้ จะเอาออกได้ไหมนี่ ตอนนี้ก็เก็บงานในหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ งานนี้นัดเขาไว้นานแล้วครับ ยังไม่ได้มาเทให้สักที มัวแต่วิ่งเก็บงานในหมู่บ้านครับ เอา โอ้ ดึงรถลงมาเลยครับนี่ โอ้ ตูดลอยเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> จานกบเจองานกระดูกแล้วครับ งัดทางซ้ายก็ไม่ขยับทางขวาก็ไม่ขยับครับ เอายังไงดีกับโตนี้ <laughs> โอ้ ขุดจนหมดเปลือกแล้วครับพี่น้อง ขุดยางลึกเลยครับนี่ ไม่ขยับให้เลยครับ <laughs> จัดกบ จานกบซิงเลยครับเจอตอใหญ่อย่างนี้ เอา ขุดอีกครับ งัดไม่ออกก็ขุดอีกครับ <laughs> โอ้ ไม่ขยับเลยพี่น้องเอ้ย สรุปว่าเอาไม่ขึ้นครับงานนี้ จานกบ จะทำยังไงโต ใหญ่จริงๆครับใหญ่จริงๆ สรุปว่างานนี้เอาไม่ขึ้นครับ ตอยูคาลูกนี้ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์กบจะหาวิธีเอาขึ้นจนได้เลยครับ แต่ต้องใช้พื้นที่เยอะหน่อยครับขุดเป็นหลุมไปเลย ให้เป็นสระไปเลยครับขุดลึกๆไปเลย อ้าวโอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ